ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ หวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมาพอๆกับพ่อแต้มอีกนะครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งว่ามีอาจารย์ในแดเขาอาจารย์ในแดหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาออกเมื่อกี้นะพี่น้องเนาะ695 514เลขล่างออก55เป่าอีดีพี่น้อง ครับ โอ้งวดนี้มีเข้าหลายอาจารย์นะพี่น้องเด้อ เอาพ่อแต้มดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะไผโศกไผมัน ครับสุดสรุปพี่น้อง69เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผม พี่น้องพ่อแต้มทั้งอุบล นะครับอันนี้พ่อแต้มขออนุญาตเว้าทั้งอุบลก่อนนะพี่น้องเด้อทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญ69นี่พี่น้อง69เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะหลักแสนหลักหมื่น69อันนี้คือทั้งอุบล ครับส่วนเด่น1กับ5พี่น้องมาทั้งสองตัว ครับ1กับ5นะครับ1 4 4นี่ โอ้เนาะพี่น้องเนาะบ่เด่นกับมาเห็นบ่ พี่ว่า5กับ1นี่เด่นทอกัน นะครับมา ครับ อ้าววันนี้ก็สิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับไปโชคไปมันพอเตรียมกันดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้องวดหลุดก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะงวดเข้าก็เข้า เกือบมาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ15ออก14เอาดีใจน้ำพี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะที่โชคที่มัน มาในพ่อแต้มสิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับ อันนี้พ่อแต้มก็จะเอาออกก่อนนะพี่น้องเนาะเอา695 514เอาเลขล่างก็ออก55นะพี่น้องเนาะเอาพ่อแต้มเจียวออกไว้ข้างๆพี่ก่อน ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งของอาจารย์ชมพู่ได้พี่น้องเด้อ ของอาจารย์ชมพู่พี่น้อง เอาเบิ่งกันใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเสียดายนะพี่น้องเนาะอาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด6กับ5มาหานะพี่น้องเนาะ6บ่มา ครับจับคู่กับ51 52 56ออก55 61 62 12ออก14ครับจับคู่หลุดนะครับเนาะของอาจารย์ชมพู่นะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับจับคู่หลุดพี่น้อง ครับ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์เรามาตามกันต่ออีก ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้อง เซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด5กับ9เน้นที่5โอ้5ก็มาดีพี่น้อง เก้าบ่มา เก้ามาหลักหมื่น ส่วนจับคู่โอ้ยจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ15 14ออก14 56ออก55เป่าเนาะพี่น้องเนาะโดนหลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วได้บ่เป่าเพิ่งจะมาเป่ามื้อนี้นะพี่น้องเนาะ55เอาเลขวิ่งตัวเน้นเข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งของ เซียนนาดี ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังปู่สมหวังเขายิงนะพี่น้องงวดนี้ เห็นปะครับ ปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูด0กับ5 0บ่มานะพี่น้องเนาะมา5 1 4 5โอ้เข้าฮอด3ตัวพี่น้อง นั่นล่ะบ่พอแต้มได้เว้าอยู่ตัวนี้พี่น้อง ตัวเน้นน่ะบ่เข้าจักเทื่อเข้าตัวบ่เน้นของปู่สมหวังพี่น้อง14เข้าตรงๆนะครับเด้อ ปู่สมหวัง2งวดซ้อนนะได้พี่น้องเด้อปู่สมหวังงวดนั่นก็19เข้าตรงๆนะครับ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มานเฮาก็วันจันทร์หมดละพี่น้อง <laughs> ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่สมหวังครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งอาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด5กับ7เน้นที่5โอ้ย5ก็มาพี่น้อง ส่วน7บ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดเต็มบาน53 54 50ตัวเน้น ออก55ครับ มันเป่าเนาะพี่น้องเนาะ เป่า4ก็มีอยู่แต่ว่าบ่มี1เนาะพี่น้องเด็กวินชุดวิน ครับ เอาเลขวิ่งกับเขาเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งหาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด8กับ9 8กับ9บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวิ่งก็มีแต่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้หลุดนะพี่น้อง ของอาจารย์เซียนคนริมทาง นะครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด9กับ1เน้นที่1โอ้1ก็มาอีดีพี่น้อง ส่วนเก้าบ่มา19 12จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะออก14ล่างออก55เอาเขาเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหลพี่น้อง พ่อแหลนอนนาบนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่1โอ้1กับมาดีพี่น้อง2บ่มา เน้น15 59พี่น้อง จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันออก14ครับชุดวินก็หลุดนะพี่น้อง มาอย่างละตัวก็ถือว่า จับคู่บ่เข้านะพี่น้องเนาะแล้วเลขวิ่งนี่เน้น1มา ครับเอาเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7บ่มาจากตัวเลยพี่น้อง ครับชุดวิ่นก็มีแต่4มีแต่หาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปกันคนละทาง ครับ65ออก55กันเบิ้ล66 99ออก55โอ้ เอามีเขามีรุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนมานำกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบานนี่ ครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับบน ปู่ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งรูด1กับ4มานำกันทั้ง1ทั้ง4พี่น้อง14ตรงๆเลยแต่ว่าจับคู่พี่น้องเนาะ จับคู่หลุดนะครับ933 944ออก55 <laughs> เอาจับคู่หลุดเลขมานำกันเนาะพี่น้องเนาะปู่07นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับเลขมานำกันพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด5กับ6หามานะพี่น้องเนาะ ส่วน6ไม่มา โอ้95 65 35จับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะออกเป่าบวากันนะครับ55ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานเป็นยังไงล่ะพี่น้องเบิ่งให้ซอยแหน่บานนี่ บนล่างวิ่งรูด4กับ5มาทั้ง2ตัว ครับ ชุดวินนะพี่น้อง1 4 5แตก3ตัวเลยพี่น้อง <laughs> ครับตัวเน้นนะครับเน้น14 15 04 05เข้านะพี่น้องเนาะ ครับ14เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้องวดนี้ เอาไผโศกไผมานกับเซียนไชยวานพ่อแต้มก็ดีใจนำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้อง สุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูด1กับ6เน้นที่6 6กับบ่มาพี่น้อง ครับมา1นะครับเนาะ ครับ16 17 18เอาจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะออก14ครับชุดวินก็มีแต่1นะครับ เอางวดนี้หลุดนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันมีเข้ามีหลุด นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เอาเซียนหนองคายงวดนี้ก็ปังๆอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด1กับ2ครับ มา1 2ไม่มาชุดวินนะพี่น้อง1 4 5ครับชุดวินจับคู่เน้นนะพี่น้อง2 4 2 5 1 4 1 5เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเซียนชัยวาน เอา โอเซียนหนองคาย ครับ ก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาอยู่เซียนหนองคายแต่ก่อนเขาดีดีหลังๆมาบ่เข้า เอามาเข้า2งวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้14ตรงๆไม่ได้กลับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำพี่น้อง ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ก็ ทั้งสี่ละเห็นด้วยกันนะพี่น้อง ครับ0กับ1นะพี่น้องเนาะ0บ่มานะครับมา1ครับ1 4เข้า ครับพ่อแต้มเน้น14กับ15เนาะพี่น้องเนาะเข้า14ตรงๆครับพี่น้อง ครับ เอาไผโชคไผมันพ่อแต้มดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ เข้าฮอด3ตัวไปตัวพี่น้อง5ก็มีตัวนี้ เอา เถือเข่าเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากัน แต่ว่าพ่อแต้มก็ดีใจนำ FC โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ นะครับให้ถูกหวยรวยเงินกันอีกต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับทุกคนนอนหลับฝันดีนะพี่น้องเด้อไผโชคไผมานมื้อนี้ก็สินอนหลับฝันดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเอาไว้พ้อกันมื้ออื่น กับ พ่อแต้มอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม